พบข่าวสาระและความบันเทิงกับช่อง Adison Family สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ Good Morning Day นะครับ วันอังคารนี้นะครับ ก็อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสามสิบเก้านาทีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับ วันนี้ก็ นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ครัวครับ เพิ่งล้างหน้าล้างตานะครับ เพิ่งจะตื่นมาจากที่นอนเมื่อกี้นะครับ เพิ่งลุกมาจากที่นอนนะ เอฟ ซี ก็ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะเป็นวันที่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไป ให้กำลังใจลุงกับป้าที่ศาลมุกดาหารนะครับ วันนี้ลุงกับป้านะครับ ลุงพลป้าแตนไปขึ้นศาลที่มุกดาหารนะครับ เมื่อวานก็ ดูนะครับพี่ๆเพิ่นถ่ายคลิปนะฮะก็ ต้องบอกเลยว่าต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปนะครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่าน้องนุกไม่สบายครับ เมื่อวานนะฮะ ตอนเช้าก็ปกติดีอยู่นะครับ น้องนุกนะฮะ ปกติดีอยู่ ช่วงสายๆอาบน้ำให้ไข่ตุนนะฮะแล้วเพื่อนก็ ไปนอนนะฮะ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ เป็นไข้นะครับ เอฟ ซี เพื่อนเป็นไข้ ตัวร้อนจนถึง ตอนดึกนะครับ ก็เช็ดตัวให้นะครับ ก็วันนี้เลย ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็เลย แอดก็เลยไม่ได้ไปเลยนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เดี๋ยวขอฝากเป็นกำลังแรงใจผ่านคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้าเหมือนเดิมนะครับ ยืนหนึ่งยืนเคียงข้างลุงกับป้าเสมอนะครับ แม้อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้านะครับ แล้วก็ทีมทนายนะสำนักงานธรรมรังสีนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยที่ไปให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ ก็ขอให้สัปดาห์นี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ นะอดิศรกับลูกกี้ก็เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ แม้ นะจะไม่ได้ไปเนาะ เรื่องปัญหาสุขภาพนะครับ น้องนุกเป็นคนที่ไม่ค่อยสบายอยู่แล้วนะ เอฟ ซี ก็ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ ตอนเช้าปกติดีอยู่ครับ สายๆมาอยู่ดีๆก็เป็นไข้เฉยเลยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมานึ่งข้าวนะครับ นึ่งข้าวก่อน ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วนะครับ ข้างข้างนอกนี่คือสว่างแล้วนะ อ่ะนึ่งข้าวเสร็จแล้ว รอสุกครับ ยังไม่เสร็จ ก็ เปลี่ยนแผน เอฟ ซี วันนี้ก็ ในเมื่อ ไม่ได้ไปวันนี้นะครับก็มาลุ้นกัน ว่า น้องนุกนะจะไข้ลดหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี ถ้าน้องนุกไข้ลดก็ ในวัน ที่สองนะครับอาจจะเห็นอดิศรนะครับตามไปนะฮะ ก็ฝากนะครับ ติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี วันนี้เอ๊ะ อ๋อ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยว หลังจากนึ่งข้าวนะครับไปซื้อกับข้าวนะฮะเดี๋ยวนึ่งข้าวแล้วก็ไปซื้อกับข้าวอยู่กลางหมู่บ้านมีร้านมีร้านค้านะครับคือเขาจะเอาอาหารมาขายช่วงเช้านะครับตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเจ็ดโมง นะครับ ก็ซื้อกับข้าวมาไว้แล้วก็เดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนก็คือ ตัดหญ้านะครับ เมื่อวานก็เจอแม่น้องมาต่อยกับช่างพงอยู่ที่ปั๊มปตทนะต้องบอก เอฟ ซี เลยว่า เอ่อผมหลงวันนะ เอฟ ซี ผมหลงวันผมเข้าใจ ไม่รู้ไม่รู้ไปจำสับสนวันไหนนะตอนแรก ไปไปสับสนว่าวันที่แปดที่เก้า นะ แต่ที่จริงคือไม่ใช่คือวันนี้ <laughs> ผมนะไปจำไปจำมาจากไหนไม่รู้นะฮะจำผิดวันนะฮะที่จริงต้องเป็นยี่สิบห้ายี่สิบหกนะฮะ แต่ว่า ของผมเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวผมไปได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เอฟ ซี ผมอาบน้ำแล้วผมก็ไปได้เลยเนาะแต่ก็ นั่นแหละ ก็ต้องกลับขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะฮะขอขออภัยลุงกับป้าด้วยนะฮะ ติดน้องนุกไม่สบายนะฮะน้องนุกไม่สบายเลยไม่ได้ไปนะฮะ อยากจะไปอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะวันนี้ อืม อ่ะก็ วันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแผนนะครับเปลี่ยนแผนนะครับไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว ก็เปลี่ยนแผนก็ ดูอาการน้องนุกก่อนแล้วก็ผมก็จะตัดหญ้านะครับ เอฟ ซี ผมจะตัดหญ้าแล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์สดวันนี้นะครับ ตัดหญ้าที่บ้านนี่แหละนะครับ ก็ทำภารกิจที่บ้านรอรอดูอาการน้องนุกวันนี้นะครับ ถ้าถ้าวันนี้อาการน้องนุกดีขึ้นพรุ่งนี้ผมก็จะได้ไปนะครับผมก็จะได้ ออกเดินทางแต่เช้าเพื่อไปที่ศาลเนาะในวันพรุ่งนี้นะครับมาลุ้นกันนะฮะขอให้น้องนุกขอให้น้องนุกหายไข้นะครับ อดิศรจะได้ไปให้กำลังใจลุงกับป้านะฮะกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งข่าวพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยแล้วกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือ น้องนุกป่วยกระทันหันนะฮะเป็นไข้นะครับ เป็นไข้ ตอนเช้ายังปกติดีอยู่นะครับอาบน้ำให้ไข่ตุ๋นนะฮะของผมผมก็ทำธุระของผม ทำภารกิจวันพระเมื่อวานนะฮะ ก็ปกติดีนะฮะแล้วพอสายๆมาน้องนุกเป็นไข้นะครับ เอฟ ซี นะก็ เอ่ออุบิเหตุเนาะปัญหาสุขภาพนะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเรื่องที่สองก็ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งข่าวพี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับอดิศรติด แฟนไม่สบายนะครับนะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์ที่อยู่หน้าศาลด้วยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวถ้าตัดหญ้าเสร็จก็จะเข้าไปให้กำลังใจพี่ๆยูทูบเบอร์ที่หน้าศาลเนาะก็จะเข้าไปทักทายนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับแจ้งข่าวพี่ๆยูทูบเบอร์และก็คุณลุงคุณป้าและทีมทนายนะครับ สวัสดีครับ